เฮ้ย คนที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแมปใหม่ที่ผมเพิ่งมาเล่นจริงดิ ไม่เชิงเพิ่งมาเล่นนะ คือเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็เลิกไปเพราะว่าแบบ แม่งจะเล่นไปทำไมวะ ใช่แล้วฮะ กูจะเล่นไปทำไมทั้งๆที่แบบ งื้อ ไอ้เหี้ยกูจะเล่นไปทำไม ดูเลย เกมนี้ไม่ใช่แนวอัพเวลนะ แต่เป็นแนวเก็บ stack จำเอาไว้ด้วยหลายพวกโง่ โอ้โห แย่งหมดเลยเว้ย แย่งหมดเลยเว้ย แม่ไอ้นี่มาเลเวล 1ทำทรงห้าว แต่กูมีผลควันทำอะไรไม่ได้ ทำทรงห้าวครับ เดี๋ยวผมมีผลควัน ที่ฟาร์มยากโคตรเลย มีคนกวน คุณทำอะไรผมไม่ได้อยู่แล้ว อย่าฝืนเลย เกมนี้แบบทำเหมือนกูมีเผ่า V4 อะปีกกูขยับได้ด้วย อุ้ยแหลกแหลก level up ละสถิติคือไอ้เหี้ยอะไร เลเวล 5ครับ กูว่าย้ายเซิร์ฟฟาร์มดีกว่า โอ้ยเหี้ย เกม lag ด้วยไงประเด็น lag จริง เอ๊ะผมว่าไปซื้อดาบดีปะ แต่ถ้าแม่งได้ฮาคิบุ๊กนี้แบบ จะดวงดีอะไรขนาดนั้น เพราะว่ารหัสคอมกูยังไม่เคยได้เลย โอเค เก็บเงินไปซื้อไอ้นี่ยังดีกว่าครับ คอตเตอร์เนอะ ทำไมต้องทำเสียงรอด้วยผมก็ไม่เข้าใจ เรียบร้อย กี่บาทก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกูได้เงิน โอเคครับ เก็บ อีก ไม่ต้องอีกอะ ไปซื้อได้เลย เพราะมันราคา 5,000 แล้วก็แหลก เฮ้ยยู โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยระเบิดต่อหน้าเลยไอ้เหี้ย <laughs> สะใจว่ะ คุณจะซื้อไหมคุณจะซื้ออยู่แล้วแหละ คาตานะ คาตานะเนี่ย ชื่อ คอควาย เออ คาตานะ <laughs> มึงออกเสียงยาว เออ ไอ้เหี้ย กูไปกลัวตีนเขาเฉยเลย เราเพิ่งได้ดาบมาฮะ เราจะต้องใช้อย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิ์ เอ๊ะ บริสิทธิ์ที่อะไร ประสิทธิภาพเออ ลิ้นกู ประสิทธิภาพนะ เออ เราต้องใช้มีดอย่าง เอาง่ายๆ คือกูจะต้องใช้มีดฟาร์ม <laughs> คือเอาจริงนะกูจะฟาร์ม map นี้จนถึงเลเวลตันก็ได้แหละ เออ เพราะว่ามันตันแค่ 1,500 เอง แม่งไม่เหมือน Blox Fruits อะแม่ง 2,450 ใครแม่งจะไปฟาร์มไหววะ เอาจริงนะ เอาจริงนะไอ้เหี้ย มันฟาร์มยากทั้งคู่นั่นแหละ บนนักบนนานะมันก็ฟาร์มยากทั้งคู่นั่นแหละ ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด ที่แม่งหวงแหนแต่สมบัติกู กูไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่กูชุมพรเยอะเกินไปหน่อยนะ กูเลยก็เลยต้องมาหาตังค์อย่างนี้ ไอ้พวกนี้แม่งก็เกิดได้ แต่ว่ากูนั้นเป็นอะไรไม่รู้ กูอยากแดกผลไม้ แต่ไปแดกผลควัน ไอ้เหี้ยเพลง กดไลค์ถ้าเพลงนี้ดี บอกแค่นั้น สถิติผมเลเวล 10 แล้ว yes Going Merry เกี่ยวอะไรกับเรือโจรสลัดลูฟี่วะเหี้ย น่าจะแบบเหตุผลเดียว เอ้ย โย่ไอ้เหี้ยสถิติกูเท่าไหร่แล้ว กูต้องเรียกสถิติเลยวะ กะแอลเชียงไฮ้ มึงกะแอล คอย อ้าย เฮ้ย ดาบทำเป็นเล่นตีแรงนะ ตีแรงกว่าพ่อมึงอีกซะ damage เข้าแค่ 40 จะแอลเชียงไฮ้ เอ๊ะเสียงมันแบบคล้ายๆเสียงเบี้ยวโบสเลยว่ะ เสียงการวางบล็อก มาเล่นได้เด้อ แบบนี้เขาจะได้ เขาไม่ได้ให้เงินแล้วคุณเอามาเล่นทำไมโอเคเล่นเพื่อท่านผู้ชมครับกดไลค์ด้วย ทุกคนก็รู้สินะว่าแบบถ้าเกิดไม่กดไลค์และผมจะเอาเงินที่ไหนมากินข้าวล่ะ ใช่เพราะนั้นกดไลค์นะครับ ไม่งั้นหมัด เนี่ยจะพุ่งไปหาคุณด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าผมเป็นห่วงคุณไงก็เลยแบบ กดไลค์เว้ยไม่งั้นหมัดแบบพุ่งเข้าไปโอ๊ยเจ็บไม่อยู่ไอ้เหี้ย ตั้งแต่มีผลควันนี้แม่งฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลย ใน Blox Fruits เราจะต้องแบบ เล่นสายผลเราถึงจะตึงแต่ในนี้เราเล่นสายดาบกับหมัดเราตึงเว้ย ผลแบบอย่าไปใช้มันนะไอ้เหี้ยกาก อย่าไปใช้มันในแบบนี้ ใน Blox Fruits อะพอได้แต่ในแบบนี้อย่าไปใช้มันเพราะว่าแม่งโหลดนาน skill มันแบบต้องรอนานนะครับสถิติ เลเวล13แล้วเหรอครับ พูดเหมือนคนมีศักดิ์ศรีใหญ่ มา ฟาร์มต่อให้เลเวล15อีโนวินาเซยังงงงงงนามูนิมูนี เอโนวินาเจนี่นี่วันนี่โนนี่โนโน เมียชิง อะเลเวลอะไร20ไม่เห็นรู้เลย เอ้ยผมเลเวล13อยู่ผีเปรต อุ้ยเดี๋ยวไอ้นั่นมันผลอะไรอ่ะ ผล ล่องหนนี่ โอเคฮะเราไปตีบอสตัวนั้นกันเลยนะคะ ตีบอสกันเลย เราจะไหวไหม ไหวอยู่แล้วแหละเพราะว่าผมมีสายโลเกีย มันรับ quest ไม่ได้ครับ รับอีกรอบ เลเวลสายดาบ21แล้ว เราต้องฟาร์มอย่างเงี้ย ผมบอกแล้วมันไม่ใช่แนวเก็บเลเวลนะแต่มันจะเป็นแนวเก็บ stack ซึ่งเกม แบบนี้เนี่ยสร้างมาจาก คนสร้างคนพัฒนา Blox Fruits แบบ น่าจะเป็นคนเล็ก น่าจะเป็นคนที่พัฒนาแบบ เล็กสุดอะ หรือว่าไอเนี่ยฮะอยู่ในระดับ ต่ำสุดเพราะว่า กูไม่รู้ดิเฮ้ยเหี้ยกูจะมาเล่นเกมเนี่ย คอกูเลือดแม่งแค่300อะแต่มีหน้าแม่ง700กว่า อยู่มานานนั่นแหละ ผมจะเรียกว่า stamina แล้วกันเพราะว่าแม่งเรียกง่ายดี โทรศัพท์ผมรับไม่ไหวแล้วเนี่ย จำมาไว้นะ เกม Garten of Banban กูเคยเล่นมาแล้วแค่เนี้ยทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้หรอ <laughs> ใช่มันทำอะไรกูไม่ได้มันแค่ lag โอเครับ quest ได้แล้วในเวลาจะต้องไปใส่กับมันแล้วสินะ มาเลยไอ้บอสหน้าขวด มึงทำอะไรกูไม่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่ากูมีผลควัน เฮ้ยมันใช้ skill เข้าตูดกูได้เหรอ ขอโทษเพื่อน <laughs> เฮียกระเป๋ามีอะไรโอ้ผ้าคลุม นี่กูกลายเป็นเผ่าสกายติด ขนแกะมันใช่ขนแกะปะวะ กะเอลซิ ไปครับรับ quest เรายังไม่เคยสุ่มผลที่ได้ผลควันนี้ไม่ใช่อะไรนะกูใช้ gem สุ่ม gem ก็เลยเหลือหนึ่ง เอาจริงนะกูอยากได้ผลแสงมากๆเลยผมอยากได้ผลแสงมาก เพราะว่ามันเห็นบอกว่าแบบนี้ผลแสงฟาร์มดี ไม่รู้ว่าแต่มันฟาร์มดีทุก map เลยคิงเลแม่งก็ฟาร์มดี คิงเลแม่งก็ฟาร์มดีครับ Blox Fruits ก็ฟาร์มดี แบบนี้ก็จะฟาร์มดีโอ ประเด็นคือแบบนี้มีผลฉบับแบบ dark ด้วยนะ อย่า ช่วย มันอ่านว่าชื่อ ซีใช่ไหม เฮ้ยมันอ่านว่าซี ซี ซี เฮ้ยมันอ่านว่าซีอ่ะเหี้ย ใช่ซีหรือซีวะ ไม่รู้นะ แต่กวนตีนดี มันน่าเปลี่ยนคำตรงเนี้ยว่าใช้ นั่นไงไม่น่าเลยกู มึงจะซี่อะไร กดตีนนี้แหละฮะ โอเค เดี๋ยวมันจะทุเรนมากกว่านี้ครับ English อยู่ไหน เนี่ย English เออ แม่งเข้าใจง่ายแล้ว นั่นไง นั่นวนแม่งโดนฟัด ยับยับ เฮ้ย ผม เป็นคนเนี่ย คุณทำอะไร เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้มันอ่านว่า Z เว้ย แต่ กูกดตีนเว้ยเหี้ยนี่ มึงมาก่อนเวลานิดนึงนะ มาตอนกูอธิบายเลย ผมมีเงินอยู่ที่ประมาณ 17,000 ไม่เชื่อมึงก็ดูตรงหลอดเลือดดิ โอเค มึงไม่ต้องดูแล้วเพราะว่ากูรับ quest อี โอเค ผมเลเวลเท่าไหร่แล้ว21ละอีก9เลเวลครับ ผมก็จะไปก่อใหม่ ไม่ใช่อะไรหรอกครับ รหัสคอมกูเคยเล่นมาแล้ว แค่เนี้ยนายไม่รู้เหรอ เดี๋ยวมึงโดนกูฟันคอขาดบาดตายแม่งเลย นั่นไง มาถึงใส่เลย ให้เพื่อนเป็นตัวแทนครับ เอ๊ะผมเลเวลเท่าไหร่แล้ว23เพิ่มขึ้นมา2เวล เฮ้ย กูจะไปรับ quest แรกทำแม่มึงอะ งน ฆ่าหนึ่งตัวกูได้2มัน ทำไมฆ่าตัวมึงนี้มันไม่เท่ากับตัวนี้มั้งวะ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมบอสแม่งต้องตัวใหญ่ด้วยวะ หรือว่าในอนิเมะแม่งตัวสูงอยู่ละ บากี้แม่งก็ไม่ตัวใหญ่อะไรนะ แบบเท่าโซโลด้วยซ้ำอ่ะเฮีย ทำไมผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมตัวมันต้องใหญ่กว่าลูกน้องด้วย ผมมีเงินอยู่ที่ ผมไม่สุ่มผลหรอกไอ้เหี้ยไม่สุ่มผลหรอกใครหาว่ากู ไม่สุ่มผลครับ เดี๋ยว24แล้ว24ไอ้เหี้ยไม่ใช่44เอากูเผื่อไปใช้ ขอสมน้ำหน้ามึงเลย โอเค กูร้องอะไรวะ กูร้องเหมือนจะไปหาเรื่องป้าข้างบ้านกูเลย ไปกันเถอะครับ เราจะไปใส่คนที่อยู่ด้านบนนั่นนะครับ นั่นคือบอสอะไรไม่รู้ครับ เวลขึ้นมา 26 แม่ดูมันนะ เฮ้ย ผมมี stamina อยู่ที่ ทำไมแกทำอย่างนี้ ฉันจะต้องคอบาด ฉันต้องฆ่านายแล้วแหละ <laughs> กูจะฆ่ามึง ใครที่อยาก add กูก็ add ได้นะ ชื่อกูอยู่บนหัวกูนี่ แต่ว่าถ้าเกิดรหัสนี้โดนแฮ็กก็ไปหาตัวจริงใหม่ซะ คือรอบนี้ AVI 906ผมไม่ได้ใช้รหัสนั่นแล้ว เพราะว่ากูเอาให้น้องแล้วไงล่ะ น้องกูไม่มีรหัส เอาจริงแล้วน้องกูมีรหัส แต่ว่ากูแค่ไม่อยากใช้ Z โอ้ Z skill Z แรงเกินครับ มัน Z แรงเกินครับ แม่งกระเด็นมาไกลเลย คาตาคุริ เฮ้ย คาตาคุริว่ะ เหี้ย คาตาคุริ มึงเก่งนักเก่งนะ ไปเจอกันที่เกาะบากีอะ stack ผมเท่าไหร่แล้ว 28 แล้ว อีก 2 เลเวล วันนี้จะเอาให้แบบ 1 ชั่วโมงเต็มไปเลยนะฮะ เพราะว่าแบบเลเวลกู 29 แล้ว เราจะอัดสักประมาณ 1 ชั่วโมง นี่ผมพูดจริงนะ ไม่ได้ล้อเล่นนะ ผมพูดจริง ผมพูดจริง ใครว่าผมโม้ คุณน่ะโม้ เฮ้ย เฮ้ย อย่าแย่งของฉัน เห็นไหม เห็นไหม หรือว่าผมไม่ทื่น ไม่ทื่นพ่ออะ ไม่ขึ้น เกมแดกจัด นั่นไง เอ๊ะ เมื่อกี้มันเปลือยกาย เย้เลเวล30แล้วไปฟาร์มเกาะใหม่ครับ กดไปที่ map แล้วก็30เฮ้ยอยู่ด้านหน้าผมเลย เราต้องไปละ ไปเลย ฉันจะเป็นราชา ฉันจะเป็นราชาโจรสลัด ไม่ได้เลย <laughs> ขัดหน่อย นี่มันจะมีบั๊กนะเรือผมไม่ได้ขับผมกระโดดออกมามันจะขับเอง แม่อันนี้มันเรือผีสิงอะ แม่งเกมแหลกก็ว่ะ สว่างจ้าเลยมาปรับแสงกันด้วยเด้อ ถ้าเกิดเราฟาร์มถึงเลเวล75เสร็จปุ๊บ เราจะจบคลิปทันทีแต่กูไม่รู้นะว่ามันจะนานแค่ไหน8ชั่วโมง1 24ชั่วโมงเนี่ย เฮ้ย มีเรือจอด ว้าว เป็นอะไรวะ มีเรือจอดกัน3ลำครับ ลำแรก ไป แบบ ไล ออเรนทาว แม่อันที่แล้วแม่งก็โลกทาว อันนี้กูก็ตายทาว แม่นั่นต้องมาใช่เชี่ย เดี๋ยวว่าจะพอแค่นี้ก่อนดีเพราะว่ากูอัดมาเกือบ20นาทีแล้ว โอเคเผื่อคนดูเนี่ยไม่สะใจพอมา อัด8ชั่วโมงแม่งเลย <laughs> โอ๊ย พี่ ไอเรือหักหลังกู เรือหักหลังผมครับ ผมไม่รู้แต่ว่าเรือแม่งหักหลังกู เกมแหลกแม่งก็แบบนี้แหละ ใช้ออโต้ เรือ เดี๋ยวถ้าขับเรือกูเหมือนทอมเลย ติดเรือมาให้ด้วยแฮะ ฟันผมไม่เข้าอ่ะคุณไม่มีฮาคิ ปัง มาละ นี่คือเกาะอะไรผมไม่เคยเห็น เดี๋ยวผมมีสกายจัมป์เหรอ เฮ้ย ไม่นี่ผมมีไอ้นี่ ว้าว คุณตึงเลย คนแถวนี้มันตึงนะ โอเค ฟาร์ม อุ้ย ได้ 4,000 แด้ เปิดฮาคิก่อนเลย อย่าแย่งมอนกู เนี่ยมอนของกู ใช้เองดีวะ โอ้ยอย่าแย่งมอนกูแล้วนะ อ้าวกูได้เงินอ้าวกูได้ค่าหัวครับเพิ่มไม่ได้ค่าหัว ขอโทษขอโทษเด้อไอ มีบอ ไอมีบอเด้อไอมีบอ เป็นอะไรวะ พวกแกน่ะก็แค่เศษขี้หมานะ แกทำอะไรฉันไม่ได้เลย ผลควันไม่กินหน่อย มันไม่ค่อยลดเลย ฟาร์มผลควันหน่อยละกัน โอ้ม เน็ตกูจะหลุดไหมเนี่ย ความแหลกไม่เกี่ยวอะไรกับเน็ตวะ เอากูตีมาตั้งนานมึงรู้ว่ากูใช้หมัด เลือดแม่งโลนี่ แซด มาสเตอรี่12แม่ เออเดินมาอย่างเท่ แต่ผลลัพธ์คือ ไอ้หนุ่มแบกกาวคนเดิมครับ เออ ไงพี่ ไงพี่ save ก่อน กูไม่ไว้ใจ save ดิ รออะไร แม่มึงแย่งกูอีกแล้ว แต่มึงต้องโดน เอ๊ะพอไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะครับ โอเค ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ bye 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 แบแบในเวลาจะต้องไปอัด จะต้องไปวาดปกคลิปอีกอ้อกูขี้เกียจ แต่ว่าเพื่อคนดูครับ bye